นิมนต์เจ้าค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุเจ้าค่ะ
บ่มีขยมเหรอ
<laughs> สาธุเจ้าค่ะ อนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ เป็นวิถีชีวิตของพระที่ต่างจังหวัดค่ะ จะบิณฑบาตด้วยตนเอง แล้วก็มีรถเข็นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่คือหน้าบ้านแม่ไข่ค่ะ หน้าบ้านแม่ไข่ก็จะมองไปก็จะเห็นภูเขาค่ะ มันใกล้เขา นี่ค่ะ บรรยากาศสดชื่นค่ะ เช้าของวันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2567 อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคะ แม่ไข่ได้ใส่บาตรเช้านี้ค่ะ สาธุ สาธุค่ะ รับบุญด้วยกันได้บุญเสมอกันนะคะ สวัสดีค่ะ